Case Study โปรแกรม smartbiz payroll ของบริษัทดีและเก่งจำกัดนะคะ ข้อ หนึ่งจุดสาม อัตราภาษีตามแบบ ภงด เก้าสิบเอ็ด ของปีปัจจุบัน ให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมจาก ภงด เก้าสิบเอ็ด ขั้นที่ หนึ่ง หนึ่งถึงหนึ่งแสน บาท เสียภาษีอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สอง หนึ่งแสนหนึ่ง ถึง สามแสน เสียภาษีอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สาม สามแสนหนึ่ง ถึง ห้าแสน เสียภาษีอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สี่ ห้าแสนหนึ่ง ถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เสียภาษีอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ ห้า เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งล้าน เสียอัตราภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ หก หนึ่ง หนึ่งล้าน ถึง สองล้าน เสียภาษีอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ เจ็ด สองล้านหนึ่ง ถึง สี่แสน สี่ล้าน เสียภาษีอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ แปด สี่ล้านขึ้นไป เสียภาษีอัตรา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำการบันทึกข้อมูลข้อ หนึ่งจุดสาม อัตราภาษีตามแบบ ภงด เก้าสิบเอ็ด ของปีปัจจุบันนะคะ เราก็จะมาที่ข้อกำหนดระบบ แก้ไขข้อกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่ ก็จะขึ้นหน้าต่างกำหนดอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแบบใหม่นะคะ เราก็จะมาคีย์ข้อมูลค่ะ ขั้นที่ หนึ่ง ต่ำสุด หนึ่ง บาทถึง หนึ่งแสน อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สอง หนึ่งแสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่ง ถึง สามแสน ถูกต้องแล้วนะคะ อัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ สาม สามแสนหนึ่ง ถึง ห้าแสน อัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องค่ะ ขั้นที่ สี่ ห้าแสนหนึ่ง ถึง เจ็ดแสนห้า ภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ ห้า เจ็ดแสนห้าหมื่นหนึ่ง ถึง หนึ่งล้าน ภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ หก หนึ่งล้านหนึ่ง ถึง สองล้าน เสียภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ เจ็ด หนึ่งล้านหนึ่ง ถึง สี่ล้าน ภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ แปด สี่ล้านหนึ่ง ขึ้นไป เสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เราก็ได้บันทึกข้อมูล อัตราภาษีตามแบบ ภงด เก้าสิบเอ็ด ของปีปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด เอฟ สิบ เพื่อทำการบันทึกค่ะ ค่ะ